สบายดีจ้าพี่น้อง วันนี้พายุหิมะตกคักตกแน่ ตกแบบโพดโพบักโมบักแตง เป็นแนวใดพุ้นนะ ขาวล้นทีบล้นแดนอยู่ เออ พุ้นน้ำในคลองก็จนว่าสิแล่นได้ละพุ้น <laughs> เป็นน้ำแข็งเคิ่งหนึ่งพุ้นนะ แต่แม่นปีนี้คัก มาอยู่นี่ 20 กว่าปี หัวกะพ้อนี่เทื่อที่สอง โอ้โห การสัญจรนะพี่น้อง การสัญจรก็ไปมายากลำบาก แต่ว่าอุณหภูมิมันอยู่คงที่อยู่ แต่ว่ามันหันไปหันมายาก เห็นบ่ ยากอยู่เด้นี่พี่น้อง ยาก ยาก มันบอกคุณนะ สวยมาก สวยมากเลย แต่ว่าการเดินทางรถไฟหรือว่ารถเมล์ก็ยากยากอยู่นะพี่น้อง สวยมาก หนักขึ้น หนักขึ้น มันหนาแฮงนะพี่น้อง ไปมาลำบาก คนใช้ชีวิตยากแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ ลืมเอาหมวกมา วันนี้ ตกคักพี่น้อง หิมะหิแม่ แต่ว่าพอดีเลยเห็นไหม อุณหภูมิมันได้พี่น้อง เมื่อคืนนี้คือจังสิแบบ จะละลายเนี่ย พี่น้องเอ้ย มาสคาร่าซื้อมาจากบ้านเฮานะพี่น้อง มันละเลอะตาข้อยแบบว่า เป็นหมีแพนด้า รถผู้ใดแน่ก็มาขวดหาโลด <laughs> รถผู้ใดแน่ก็มาขวดหา การสัญจรลำบากแฮงเด้ เพราะว่าเห็นหมู่จากกันติดอยู่ที่สนามบินอิตาลี 5 วันแล้วนะ เออ แบบว่าเครื่องบินมันขึ้นลงบ่ได้นะ มันมีน้ำแข็งหลายนะพี่น้อง อันตราย ติดอยู่ 5 มื้อบาด มื้อนี้ก็ได้โทรคุยกับแม่อยู่ ก็ไคแหน่ พอได้ลุกกินข้าวอยู่แม่ย่า ส่วนยายก็ว่าเบิ่งเอาเด้อว่าซั่น พ่อแม่คิดเห็นยามบ่สบาย เป้ก็ว่าเบิ่ง คันบ่ดีอีหลีก็ฟังเบิ่ง ก็สิได้มาปัวกันอยู่ พามารักษาเอายามากินอยู่ศรีมหาโพธิ์ บางเทื่อก็เป็นความดันหรือว่าปลายประสาทอักเสบ การที่คนเราพูดพร่ำเพ้อพูดแบบว่าบ่ฮู้สตินะ ก็เกี่ยวกับประสาทเด้พี่น้อง เกี่ยวกับสมองนะ ก็จั่งว่า โอ้ย จั่งใดก็สิเบิ่งรักษาเอาดอก บอกให้มาเบิ่งโรงพยาบาลมุกดาหารกะ แฟนก็ว่าบ่ว่าซั่น ฟังเบิ่งก่อนเพิ่นว่า เฮาก็ลิโตน แต่นี่ก็ลุกบ่แง่งกินข้าว แต่ก็ยังจ่มยังเว้ายังหัว นึกอยากฟ้อนก็ฟ้อน นึกอยากรำก็รำ นึกอยากไห้ก็ไห้ จั่งซี้นะ ก็เข้าใจอยู่ดอกคนป่วยเนาะพี่น้อง โอ้ โอ้โห พี่น้อง สุดยอดเลย ขาว โอเคจ้ะพี่น้อง โอ้ ตกค่ะ ตกแบบบ่ธรรมดาเลยเด้อนี่ แม่นบ่นำทางเพิ่นโรยเกลือพี่น้อง ถนนก็โรยเกลือ พุ้นน้ำในคลอง น้ำในคลอง อันนี้ปุนุนี่คือจั่งคือดอกฝ้ายเมืองเลยเนาะพี่น้องเนาะ งานดอกฝ้ายเมืองเลย เฮาเคยเจอกัน ฝากสัมพันธ์รัก จำได้ คุณน่ะรถพี่น้อง จะควรหารถได้นี่ ไปซื้อหมูมาลาบซั่นดอกพี่น้อง ไปซื้อหมูมาลาบ ก็เลยได้ออก สัมผัสกับหิมะ แต่ลิโตนเขาเจ้า ลิโตนเจ้าของ <laughs> ลงเพียงหัวเข่า ให้พี่น้องเบิ่ง อยู่พายุหิมะ เพียงหัวเข่า โอเคเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮง พุ้นน่ะมอเตอร์ไซค์ มันล้มปุ๊บปั๊มพาก โอเคจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อ